เอาธรรมะพระพุทธเจ้า มากราบมาไหว้พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพุทธโคดม กูกูสันโธโกนาคมโนกูมึงกับมาตะบุญล่ะกูกูกากากิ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 กูกูโกโกกังกังกงเกงเกยุโกกากิยากะหงกิกิกินุนุนะนะนี่นี่มีนี่มี มันภาษาเขมรในภาษาธรรม กับบาลีนี่ล่ะ นามาพาธาจะภาคสาสุสีสุสังอรหังสุกโตโรกวิทูทิปจักขุสุวิสุสีสังอรหังสุกโตโรกวิทูทิปจักขุอิมากิมานังมนยังโรกังกรตังมนุษย์สานังเสลุกสมันสอยโสโตวะกรายติอินุนุนะนะนี่นี่อิติอิติอินิมินามาตาริติริติริตินะมะมิมะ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 นะโมพุทธายะนะมีนะมานะชาริตินะ จะตัว จะมันตื่นหมดได้คนเนาะ
ครับ
นะจะเฮ้ยมันก็ห้องแห้งเป็นยังว่าจะวะนะเห็นไหมจะเอ๋เลยนะนี่เป็นว่าได้บาทเนี่ยกอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล่าขอขวดของเราคอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝางงองูใจกล้าจอจานใจดีชอชิงตีดังชอช่างวิ่งหนีชอโชรามตีทอกระเซอคู่กันต่อไปหันกูจำบ่ได้กูเรียกตะโดนละโอ้ยกู61 ปีละห้าหัว <coughs> นั่นแหละมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้บางทีมันก็ออกกูออกมึง
ครับ
มันจะไปซ้ำร่วมได้จะได้ก็ว่ามนต์องค์อื่นมนต์ไปสามองค์กับสามองค์ มนต์พัวไปองค์เดียวเนี่ยซ้ำมนต์เนี่ยเป็นล้านกู บาทที่ห้าเทียบริษัทเขาสันนามนะเพิ่นได้บาทเพิ่นทั่วมาก่อน หลวงปู่เพิ่นมักอีหยังนอมนต์เพิ่นมาบาทมาเฮียน มักปลาหมึกย่างบะของไอ้แจ้งตำสมบะคงกับสมพักเสียนสมพักแป้นเป็นเพิ่นว่าเขาก็แต่งไว้เต็มไปหัวมานองแรงมาปนองแรงมากุน้ำรปตินลัตินลัทธรรมรมโกเรอโมเดสาริยโตสมตินอ้าวขันบริยูได้กินบริเมตินพี่น้องไปเฮ็ดบุญหาประมาตากินเด้อมื้อหน้ากูจังสิสันปรมาตื่นมือมรปติมื้อนี้มื้อเวลาแล้วแก้วปรมาตาสุปรมาตันขอให้เงินการมันเจ้าภาพ ตัวตังมะตังมาตังสูตังกูปรมาเตียเฉียดไปเอาตังไม้ผู้หนูเอาปรมาตนผู้ทุปนกี่หิ้งแทงผู้ใดมาปรมาตาสุปตนทุริปนมากสร้างว่าเอามาถวายเป็นเงินดอลลาร์ยูโรโกรมาตากูรับอย่างเดียวอามะพันเตเนาะผิดกับถือก็ยืมสูงแล้วไปบอกสูงมาถวายของตัวนั้นเนาะ ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงินมาพวกเขาเสาออกดอกกระเทียมสู้ฟังเอาเลยเนี่ย ของฟรีกับพี่ซ่องป้าป้าก็ไปหาแม่ค้าก็จะตื่นหมดแล้ว อุ้ยมาฝากตะหนูแทนไร <laughs> หลวงพ่อหลวงพ่อ แม่มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้สีแดงก็มาเลย ขอบจักรวาล เอาหยังมูเจ้า
ให้
มีหยังอยู่บ่
อันนี้แหละสิให้ปู่เจิมกระเป๋า
เจิมเฮ็ดหยังอีก
ให้เงินไหลเข้าหลายๆ
จังสั่นเขาก็บ่เบียดเบียดเขาก็ซื้อกระเป๋าไม่เขาเจิมเขาเงินล้างเขา เจ้าก็ว่าไป ไอ้
เอา
อันเจิมแล้วมันล้างเขาไปซื้อไม้เรียกเขาสิเจิมไว้เขาจังบ่ได้ไปจัดหาปลาไปแพ้ลูกน้ำหลานยากไปสิสร้างผมบ่มีหม่องอยู่นี่
นี่แล้ว
ฮะไปซื้อมากระเป๋าได้เจิมแล้วเงินล้างเขาไปเจิมไม้เนี่ยเร็วๆมันสิได้สร้างแล้วไว้ๆแน่นี่บ่มีหม่องอยู่เสียนอนเต้นเต้นเต้นอยู่นี่บ่เหรอ
กา ให้ ไก่ปูผู้มีบารมีนี่แล้วอัน ซอยน้ำ
ความเสียความศรัทธาวางลง
ค่ะศรัทธา
<coughs> ถ้าว่าดีมันก็ดีท่านตัว
จ้ะ
เป็นตาเจียมนะ เตรียมฟรีก็บ่อยากฟรีปานใดแล้วเราซื้อมากับชีวิตคุณเนาะ ก็สิได้อักขระอุกะกิกะอยู่นี่ เรายาปลาปิ้งกิ้งมันก็เต้นกินเบิ้ง อยากเล่นก็เล่นเบิ้งก็มาตรงซุ่มมาตำอยากทำก็ทำเบิ้งเพิ่นว่า เฮ็ดเล่นๆก็ได้เล่นๆเฮ็ดอีหลีก็ได้อีหลี
ค่ะ
ซีเรียสหลายก็บ่ดี
จ้ะ
นั่นละรถเก๋งรถปิกอัพรถเบนซ์ซื้อได้หมดพากันรถที่ขี่ลงแน่ หูพ่อหูแม่หูพี่หูน้องหูคุณที่แท้จริงแน่พุทธคุณธรรมคุณเพิ่นสอนไว้หั่นจำแน่อย่าเอารถไปจำอย่าเอาหน้าไปจำมันบ่มีกันไทยเฮ้ย ไหลมาขนำ
แม่นอยู่ค่ะ ตั้งแต่
เว้ารถปูนค่อยบ่อยากเหงานอน
บาดพูดเทศบุญเทศซีกระจาแต่ไม่ออกนี่แม่ขั้วบ่เด้อยานพระบ่ยานคิดเขา มันก็ตื่นมันก็เฝ้ามาแล้วก็เข้าสู่พระสัน เนี่ย แต่ว่าเขาห้องแต่ตัว มาดไผมาดมันเนาะ มาดที่นึงไปเฮ็ดบังไฟจุดหมดล่ะ บ่มีมาด ก็เลยเป็นกกโลกเกเรอยู่จังซี่ล่ะ นั่นล่ะบริสุทธิ์แท้ บ่หนายางหลังยางได้
ผู้แสดงธรรมดีอยู่ เขาเข้าใจในธรรม
มันสดๆเพราะเขาใจในธรรมมันมีความสุขได้
ค่ะ
เขียนจังซี่เพิ่นก็ว่า อย่าลืมเด้อสามตัวไว้ให้ลูกให้หลานแน่บ่น่ะแต่คอยฮู้จักก็สิซื้อเอาเองตัว ว่า
ขอแนวทางจากปู่ซื่อๆดอกพ่อไปเป็นแนวทางจ้า
นั่นล่ะ มันแม่นเฮาสอนผู้ใดบ่ได้เฮาเรียนไปมันบ่ลาบ่ลาหลังดอกก่อนหลังก็ได้พระพุทธเจ้าคือว่าคือเก่าอยู่นะก็คือแม่โมก็คือพ่อคือเก่าอยู่
ค่ะ
นะพุทโธพุทโธที่ปู่สวดกับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโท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 กับบาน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 คือดอกไม้นี่ล่ะนะชั่วเกียรติดีเกียรติหอนคนเฮามีดีมีสัวสุคนนี่ นะ
ค่ะ
มือหนึ่งมือหนึ่งวันหนึ่งนี่ มีร้อยล้านก็คือเก่ามีแต่ทุกข์กับสุขคือเก่า
ค่ะ
ตายไปแล้วเอาไปนำแต่คนบ่อาตมาไปเบิ่งเมียมบ่มีหยังเลย ตาเคยเห็นหงเขาเอาเทียนปิดไว้
ค่ะ
ปากเคยบอกเคยจาเขาเอาเทียนปิดไว้เมื่อพยากาศอยากไหวแล้วเขาเอาดอกไม้มันปิดแต่กับเทียนคู่หนึ่งขาเขากระมัดไว้มือเขามัดใส่ไว้งูจะกราบจะไหวบ่
เขาเอาเงินให้
ผู้เป็นลูกเป็นเต้าบานเอาเงินใส่ปากให้พ่อแล้วเขาไปเที่ยวตารางคนอีปู่ให้อีพ่อให้เพิ่นว่าอีกล่ะ
แม่แม่นแม่น
แม่ มากินเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยนี่เขาน้ำซ้ำปลาลูกแต่งมาให้แล้วตั้งแต่บ่ตายบ่ซื้อให้จักเที่ยแถมทำไปได้ผัวมีเมียนอกพุ่นส่งลูกมาให้พ่อให้แม่อีกตั้งแต่เลี้ยงสังขารกับพ่อแห้งเพิ่นก็ลำบากพ่อแห้งล่ะ กัมมะโยนิกัมมะบันทุกัมมะปฏิสรณาสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย วัดใดเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะเรามีกรรมเป็นของของตน
ค่ะ
บ่มีว่าเรามีบุญเป็นของของตนเรามีเงินเป็นผู้ให้ผลเรามีตังเป็นแดนเกิดเรามีรถเป็นผู้ติดตามโว้ยบ่มีวัดใดว่า มีแต่ว่าปากเกินกัน อหังสุขิโต มิ อนิโคมิเนี่ย กัมมะโยนิกัมมะบันทุกัมมะปาติสลานาแต่ตัวย่ำเสาย่ำมาแรงกันเลยเรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมเป็นผู้ติดตามเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเนี่ยแน่คุ้ยมันก็เขาเอาไปขายหมดหรอก ราคาแพงมันมีเงินซื้อ บาทปล่อยคุ้ยใส่กันให้กันได้บัตรซื้องัวซื้อคุ้ยได้ผัวกับเมียบาทบักคุ้ยมึงเอ้ยมันบอก แล้วเมียมาลดเนี่ยเจ้าเป็นคุ้ยบักตู่ไถหน้าให้เขาซะเลย ผลสุดท้ายก็เลยนี่แหละปัจจุบันหมูเห็ดหน้าหมากินเขา หมูดุดหมายำ นั่น ทุกคนบว่าดีนี่เพิ่นจะว่าพี่น้องลุงป่าจังว่าหลาน เห็นบอกเขาล่ำเขาหลอกเพลงอยู่หั่น ยามจนบ่มีคนเอิ้นใส่บ่เนาะ ยามใดก็ขอแน่คู่บ่ายามรวยก็มีแต่คนถามหา ไปใส่คู่บ่าขอไปน้ำแดงแต่ได้กันยามบ่มีรู้เขาเอิ้นกินเขาบ่ได้บอกภาคมึงมาหยังบักแกทานจะสีมาแต่ตัวหากินหัวทุกบ่มีเสียผ้าฝาเฮียนดีบริอยู่ทุกบ่มีเขาอยู่ทองมันนอนดีบ่เป็นคุณโยมเอ๋ยกระเล่นเต้นไตไม่ก็หอกไตน้ำโกนมันก็คือชีวิตคนหากินผู้สืบมือทุนบ่มีสิขายค่าหายืมคนก็จนยากเข้าไปเสียไปหวานบอนสู่ไฟเมี่ยงคุณโยมเอ๋ยแสงตะเกียงกับไฟฟ้ามันไกลกันคนละโลกโซ่ของเฮาบ่เข้าข้างแทงรวนถูกแต่ท่อน303มันก็ออก404สมหนามบ่ดุดแต้มหนึ่งหลวงพ่อบอกบ่เหมือนเพิ่นยังว่าแต่ของสื่อบ่ถือเองที่มาโทษหลวงพ่อเนาะเจริญพรมีไง
สาธุ
สาธุ
หน้าก็เออ แขวก็แม่ง ก็ยังมั่นใจว่าเจ้าของสวย
วันนี้ปูกับบ่ใบออกมาเนี่ยเนาะ
เฮ้ย
บ่ฮู้ แต่ฮู้ก็รวยแล้วก็บ่เป็นหยังกันฮู้มันสิอยู่ซี่บ่ ฮะมึงเจ้ายังนอนห้องแอร์นอนเตียงบักใหญ่เบิ่งหอยนอนนี่ครับ โอ้ต้องมันหนูตัว เอาตอนนั้นละการจมโอ้เป็นยัดครับ
เอามาเบิ่งไหม
รวยซะ รวยรวย
มาแม่
คันไม่ให้เป็นมหาปูต้องเอาใจมาเลย
ค่ะ
ใจวัดใจเลย
จิตใจ
ถ้าเป็นไงใจเป็นกลางสังขารเป็นรักแล้วลูกเด้ออยู่ดีมีแห้งเจริญพร
สาธุ
สา ธุ
ตัวอะไรเราอยู่ไกลกัน เห็นไหมมาบ้านหอดกันดอกเอาน้ำใสใจจริงใสที่เก่าประเทศนอกประเทศไทย
เอาได้โชคแล้วตามพ่อปู่ว่า
ได้เอาตอนลงมือไหว้มือไหว้
จักม่วงแล้วล่ะ
เอาป้อยบัตร
อันนี้ผมสิให้เจิมให้เด้อปู
จักม่วงแล้ว
ไป
ท่านบ่อันห้าน้อย
มาหัน อยากมาคนน่ะ ชี้ตามันเห็นถ้ำอยู่แต่อยากได้เฮ้ย สาธุปัจจาริยสุอัตยะเนี่ยมามังกรุญญาเตาอันใดพ่อเศร้าใดก็ให้เศร้า อันใดพอเฮ็ดได้ก็ให้เฮ็ดผลกับบัดกินกินเบิ้งอย่าลองเฮ็ดเบิ้งทำเบิ้งการมาเต็นเฮ็ดเล่นได้เล่นได้ลูกเฮ็ดอีหลีได้อีหลีส่วนสุแนวพอรมตาทำปูเป็นจังซี่ละคือบ่เหรียญโอโนหัวมวลปรมาตอนที่จริงแล้วคือทำบรรลุธรรมบันดาลอรมตะสุปรมไตให้โดยวาจาท่านโดยวาจาหรือว่าท่านทำเมื่อพอเมื่อคู่เมื่ออาจารย์ท่านทำพวกเจ้าได้ทำท่านอรมตะสุปไตปัจจัยที่หามาได้ปรมตันแบ่งปันเถิดอรมเติดข้าวปลาอาหารที่มีอยู่แบ่งปันเถิดกินทานเถิดปรมเติดสุปตนแล้วจะเกิดผลเกิดบุญเกิดบารมีให้สิ่งที่ดีแก่กันและกันปรมาตันท่านทั้งหลายให้ไปกันแล้วปรมาตุก็มีความสุขลดทิฏฐิปรมาตาสุปเตียอย่าบังเบียดเราเรียกตนสุปจริงพูดจริงทำจริงสัจจวาจานะมีนะมาราชาริติเมตตากรุณาอุเบกขาปรมีสัพพันโนอิติปิโสภควาฟ้าดินเป็นพยานลูกหลานพูดจริงทำจริงสัจจวาจานะมีนะมาราชาริตินะเศรษฐีนะมีนะมาราชาริติอัตโตโยโตโสมังการยติอิ เทวดาเดินดินเดือนชัยสัทระปกรมาตวงปูสวงอารมณ์กังกูมหามังคะเรมาตาสุปตาวาริมตีพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงพระเจริญประหันตนสมกตัมพระธรรมคำสั่งสอนก่อนพระบตาวจาเทศวเกียรติอภรุวตะสุบารมีนะรมตะปุริมาตานลูกหลานทุกคนคนมรมาเตียนสุมิอันบุรมีเตสุปตนให้บริสุทธิ์เถิดบรมเถิดเราจะมีความสุขด้วยกันอรมติชีวิตที่เหลือสะพานศีลสะพานธรรมสะพานบุญอุนมันกันวัดมกรุมาแต่สุปเตียนเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูอุมการะบัตไตใจเป็นกลางสังขารเป็นหลักตาดูหูฟังดังดมพิจารณาญาณโอมพุริวิสเตปรมาตุโอมปรมาตาสุปรมาแต่โอมประเดกเสตัมหงจุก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 เพียง
แนวละมักตัน
ไปเอาละเอาละให้ตะดอกโอ้ย
เอาให้ดังๆรถปู ยอดเลี้ยวทะลุล้านรถ
ขอยันปูน้ำไม่ได้อปู
เมียก็เอาผัวก็เอา
เอาเมียเอาอยู่บ่
บ่เอาแต่อยู่กระเป๋า
มานี่ได้อันนี้ได้เฮียบางสองสามหมื่นปู
อย่างนี้
ให้ปูเบิ่งให้มาแม่นอีหยัง
โอมคุรุคุรุกูสิปลูกทั้งบ้านกูสิปลูกทั้งเมืองกูสิปลูกทั้งคนคนมันกูปลูกกูแล้วมึงโอ้ของกูตน ขอบคุณเด้อที่มาถวาย
เห็นมันเป็นอีหยัง
เสือบ่
ปลูก
คือยังสูง
เอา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  กูจะไปยังกูจะไปขอไปทิ้ง
บ่
กูจะนี่เนี่ยแต่ที่สอนให้มุเจ้าก็แล้วกัน
อัน
เพิ่นเห็นเพิ่นเลย
เราเห็นมันอัน
บ่รู้ว่าของใครล่ะ
บ่รู้ว่าของใคร
เพิ่นเอามาให้สอนทำ
เห็นอยู่เพื่อน เราเลยเก็บขึ้นมา เขาบ่รู้ว่ามันคืออหยังนะมันแม่นของดีบ่บ่ดีอยู่ว่า
บ่รู้
เออก็สิให้ละของดีก็สิให้นี่ล่ะจะปาก โยดู โยดูมันสิบ่ได้ นี่ของดีเห็นบอกงอไอ้เงี้ยนี่แหละของแท้เอ้า นี่ของดี เอาหั่น เขาจะเอากระดูกเอานั่นขึ้นมา สิเอากระดูกให้
บ่เอา บ่เอา
หากินหัว
เอาให้ปู่ เอาให้ปู่ซะ
เสียดายจังมาเอาไว้เด้อ
เอาให้ปู่ซะ ปู่เอาไว้
คันแม่นอันนี้
ไปฮอดร้อย
ว่าสิไปสิมาก็ไหว้พระสวดมนต์นำ
ไปฮอดร้อยเอ็ด
อย่าขี้คร้านหม่องนั้นลูกเอ้ย ใครอยากได้คือปู่ก็มา บ่ได้แพงดอกนี่ ว่าเอา
ค่ะ
ดีดี แต่ว่าหังทนได้แล้วทนคนด่า เขาว่า คันเขาบ่หันว่าเป็นบาปเป็นปอบบ่รวย
ครับ
เขาว่าพระพี่บาโอ้ยสนุกกินอีหลีนะ เขาจะบ่มากินนำเฮา แต่ว่าเฮาพี่บา
ครับ
ซื้อมาโลนึงกินแม่งผู้เดียวเลยอีก พี่น้องก็บ่มาใกล้เขาสั่ง เฮ็ดเป็นที่ทั่วแดนเขาว่า สนุกกินมาซื้อมาโลนึงแต่ตากแห้งพร้อมบ่ได้กินผู้เดียว โอเค วันนี้กู thank you มันจะเป็นการเจริญพร
ครับ
ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอักขระยันต์ที่ปู่หนูเดือนชัยนะคะ เพิ่นลงให้หน้ารัฐมณีชาแนลนะคะ
เจิม เจิม
เจิม เจิมกระเป๋าเนาะ
เบิ่งสิ
จับให้นะ
เห็นบ่
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็น 150303 นะคะ กลับแล้วค่ะ
กลับแล้ว นี่กลับ
นี่นะคะ แล้วก็ 445
แล้วนั่งคันใด
544 สีฟอร์ดขาว อ้าว
นั่น
8533
8533 นั่งคันไหนออกคันนั้น
ค่ะ แอดกะจะนำตัวเลขที่ปู่เดือนชัยนะคะ เจิมกระเป๋าเงินให้หน้ารัฐมณีชาแนลนะคะ กะคือเลขหกตัวนะคะ มีเลขหกตัวนะคะท่านผู้ชม 150303 เลขสามตัวก็จะมี 445 544 นะคะ แอดกะนำตัวเลขมานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมกะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ จะผิดจะถูกกะอย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าแอดกะนำมาเพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบกะค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ และก่อนที่ท่านผู้ชมจะเสี่ยงโชคนะคะ กะต้องมีสติทุกครั้งนะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ